อ่าดีๆเดินดูทางข้างหน้าลูกได้ลูกเดินดูทางข้างหน้าลูก ขึ้นดีๆนะ
ป๊าหนีบครับ เดี๋ยวเราเราหนูแดงก่อน อ่ะ เราเฟอก่อนเราเฟอก่อนอ่ะ เอาเร็ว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 ใส่เร็วหนีบเร็วหนีบเร็ว อ่า ไหน ตั้งหนีบอ่าใครเสร็จแล้วใครเสร็จแล้ว อ่าโอ้ เดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ใหม่ทำเป็นใช่ไหม